จนชุดดำเซมก็เบียคุ้ง นี่ เดี๋ยวไปเสื้อกระยังก่อน อ๋อแม่มาดำ ไปเนาะ เกือบจะครึ่งหม้อละ น้ำตาลลงบัน ครึ่งนึงเพิ่มตาล น้อย
น้ำลายค่ะ
น้ำมันหวานเด้อน้ำมันเด้อ
มาลงนะ ลง
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามและรับชมซองสะฟองตลอดมาก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้สะฟองเอ็ดคลิปต่อๆไปสบายดีสูงบายบาย ตอนนี้สะฟองก็สิไปหาขุดมันพี่น้องเอ้ยมันเข้ามันเคอพี่น้องขุดอยู่ตามป่านั่นละ มากับน้องสาวกับบ่แม่นชาวเยะแล้วก็เบ้าท้องไม้ท้องมี่ กะเบ้าคำสอนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสะฟองเฮาป้าก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาไปหาเคอมัน ปะไปลุ้นน้ำสะฟองเด้อพี่น้องว่ามันละได้อยู่บ่ ใช่สองคนนี่ท้องมีมีเฮาบ่ เฮาปะ พุ่นละ ส่วนน้องสาวค่ะ น่าจะเห็นคือมันแล้วละเดี๋ยวสะฟองไปเบิ่งก่อน เฮาป้าละพี่น้องเอ้ย สะแยะก็เฮาไปละ เดี๋ยวไปเบิ่งคือๆก่อนอะไรพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์ก็ยังเอามาซื้อ ชิเลอร์คือเม่นนะ อันนี้เป็นเม่นใช่ปะ เป็นมันเข้าเลยเนาะ มันคือ
มันยัง
เลิกทำเลยละ
จุดน้ำซีมเลย
ป้าตัวพี่น้องเอ้ย อย่าสุดดำเสมเลยเนาะ
พ่อไปหา
ฮอดโฮแกนมาแล้วบ่
เขาเจอ โอ้มาทำกินไม่ได้พ่อ ไม่ เอ้ยต้องเลย
อันนี้ก็คือมันพี่น้องเอ้ยย่อเขานะแม่นคือมันนะแม่น
ซอย
อันนี้ก็คือคือ คือมันพี่น้องเอ้ย มันย่างมันเข้า กินต่างเข้าก็ได้พี่น้องเอ้ย อันตะกี้ตะก้อนนั้น หมูห่านเป็นเว้า ไม่มีข้าวกินก็เลยมาขุด มันนี่แหละเมื่อกินต่างข้าวเมื่อนึ่งเมื่อต้มกินพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไง เดี๋ยวหน้าเคอ
เดี๋ยวขุด ขุดตัวนี้คุ้งจะย้ายไปขุดอันเคอไม้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนว่าเคอนี้มันละใหญ่ซ้ำเลย ปัดเป็นโหละ
ไม่เยอะก็ไม่
ไม่รู้
หักละ
หักเลย
โอ้ย
โอ้ยมีปงใช่นะ
โหน้อยๆเนาะ
เงามันเป็นแม่
อืม
เป็นแม่
ข้าวพี่น้อย
มาเชื่อกันยังนี้ ฮักก็จะเรียง
ไม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นไปขุดเป็นแล้วบัด มันงามก็มี ขุดเป็นว่าแม่น มีท่านได้กินได้ต้มหวานได้ มีสองเคอลูกน้ำเดียวนะสามเคอ
ทำคือก็เอาทำคือ
เสียมดวงเดียวเป็นเดียวคุด อืม
ทำไมงาม นี่ ซาด ไม่ซาด
มันเลิกเกิน จนชุดดำเซมก็เยอะคุ้ง คือมันจะเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เลิกอีน้อง
ลงลายเขาบอกก็ได้ เยอะก็
ลายคือเปล่า ยุ่งก็พึกๆพี่น้องเอ้ย ตับ บาฮาเตอ ลายโหนี่พี่น้องเอ้ยนี่ มันเป็นงามเนาะ โหดิพี่น้องเอ้ย
คุณเม่น
ชุดตัวนะกะ
ยิ้ม
โอเกนมัน ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ยนี่คือที่สามคือชุดท้ายละ ขุดคืนนี้แล้วก็จะได้มือเอ็ด ต้มพี่น้องเอ้ย เป็นไงเลย เลิกแล้วบ่
ยกเลย
จนที่สุดดำเจมเนาะ ผู้ เยี่ยมจะมีเยอะคุ้ง
โอ้
ซับเม่นละ
ยับละ
เอาหันมาบังโน้บาดนี่ บาดต ขาจ้วเลยเนาะ เป็นแต่แซ่บเลยนี่สิ นี่พี่น้องเอ้ย ได้ ได้สามทอน ยังขาวอยู่ เอาผ้าตัดตะเพียงไป นี่ เดี๋ยวไปเสื้อกระยังก่อน ไปนี่มือต้ม ไป ส่วนลูกๆหลานก็มือก้อนเลยล่ะ นี่ก็จะได้มือ พบเดี๋ยวก็จะฟ้องอยุเทกพี่น้องเอ้ย ล้างเอากระดินออกพี่น้องเอ้ย ล้างกระดินออกจังเลาะ เออเอาเปิ้มันอ้อ อ้อแม่มาดาม
คาดแล้ว
หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยมันได้กินต้มหวานเม่น
ไม่ไปคาดแล้วไม่น้อย
หาก็ได้กินอีปีนี้ละ
ไม่
ขัดให้น้อยดิ อืม มันบอกกันแล้วก็จะไปได้ สามสามคน ขม
แล้วแล้วก็พอเดียวมาซอยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซอยชั่วโมง
มีค่าคิดเลยนะ
เป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะขาวๆ
ตามที่เรา
นี่ละ เธอมันห้องหมูฮะ
เกือบจะครึ่งหม้อละ
เดี๋ยว
มีดแม่นเลื่อน ซื้อมาแต่หาเลอแม่นมีดนี่นะ ซื้อมาแต่หาเลอ
เอ็ดหน่อย
มีดใหม่ เดี๋ยวซื้อน้ำเอาไปค้างก่อน ค้างไว้ท่าน้ำกะทิพี่น้อยน้ำกะทิกับสามุกกับแม่เมื่อซื้ออยู่บ้านพุ่นละท่านได้มา ค้างเป็น เพื่อมาฟดก่อนรอน้ำกะทิได้พี่น้อยรอน้ำตาลได้ ฟ้าตัว เกือบครึ่งหม้อเลยพี่น้องเอ้ย แล้วสมุกอันเชือกกะทิก็ เขย่าได้ น้ำตาลลงบัด ครึ่งนึงพ่อน้ำตาล เออพ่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 อ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้ม มัน ต้มมันเข้าพี่น้องมันเข้า เดี๋ยวจะฟองสิปรุงไปกินก่อนว่ามันละแซ่บจังเลยพี่น้องเอ้ย แต่ฟองก็เคยกินแต่ยังน้อยพุ่นละ ตอนยังน้อยนะจะฟองคุดดูพี่น้องเอ้ย แต่คานใหญ่มันนี่ก็ยังไม่ทันได้กิน
จะเห็นดิ
เห็นนั่นแหละ
เอ้ยนั่นแหละปั๊มสองลายเป็นตะกี้ จะไปซื้อหานพอที่ท่า
เอาน้ำลายและเอาน้ำน้อย
น้ำลายค่ะ
น้ำมันหวานเด้อน้ำมันเด้อ
พอแล้วมีคู่เดียว ยังแม่ง เมื่อเมื่ออะไรกันนั่ง ตักหาตู้ห้องแม่แม่ เราไปได้น้ำมู
ตักชนิดนี้กินน้ำเดียว
ห้ามนะแม่เอาแต่น้ำมันเด้อ
น้ำจำยอนนี้ฮอด
เข้าชิมคู่อีก
เมื่อนั่งโคกก่อนนั่น นั่งโคกเลยแล้วมาดันเลย
กินต้มหวานนะบัดนี้
มาพี่น้องแซ่บ
กินข้าวยากกินต้มหวาน เป็นเลยสมุกหวานอยู่บ่ แซ่บกินไปเลยก็แซ่บสมุก กินต้มหวานก็แซ่บแกงไก่ก็แซ่บ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนั่นเดียว แต่แยะก็ยุ่งโหยองแล้วลงขี้ต้ม กินต้มหวานยากลงไปดำหน้าตอนแรก กิน
มาลงนะ
มาโบ้ง
ลงดำ
ญาติบง เอาบงเน็บขี้เล่แล้วมาชะแยะ เอ็ดเปลวหน้ามีแต่ขี้ต้มทั้งเม็ด <laughs> โลเดียวล่ะนางจะดีได้ล่ะ
อันนี้ใจ
Người tới nào anh không nhiêu.
มาตุ้มน้ำเดี๋ยววะ
ญาติเดียวแล้วบ่วันนี้ ญาติโทยแล้วพี่น้องไอ้บาท
โบ้ง
ตอนดำนะผมแซ่บไหม
เพิ่งเพิ่งเอา
เรามีแซ่บแต่ญาติเดียว
เป็นเลย ไม่แห้งก็ลำหน้าบ่บาดนี้
อำตับแล้วน่ะ
อือลงหน้าเห่า
ไปลงไปดำก้อน
มาทอดหน้ามั้ย
ลงนี่
ฮะสะแยะไปลงไปดำหน้าก้อนแล้ว โอ้ดูได้สะแยะเลย
ทำนะ
ผ้ามนพี่น้อง
เปิดเปิดมือไว้ วันนี้บนห้างธรรมดา
เอาเครื่องมาย้อนอ่ะ
มันเอาเครื่องจักรมันเนาะ
ตัวดำนี่
มันยังดำเหรอ
นี่กล้องดำของเราเอาผม
มีพงอืมงำงำงำ ทำดำก็ดำ
เอ๊ะ โอ้ย พอดีอยู่นะ กูเห็นนะ
อืมชงเชื่อไหมห้อยที่ฉัน
อ่ะหลังจากคอยก็กินต้มหวานมันก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บๆสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าก็พบพอเดี๋ยวไม่คือเก่าขอขอบใจหลายเด้อ